โดนแล้วโดนอีกนะครับ ตัวนี้ใช่เลยครับ ตัวนั้นก็คือ Frost DJ Speakerman ตัวนี้นะครับ อัปเดตที่แล้วก็โดน nerf ไปแล้วนะ จาก DPS 7,000 เหลือ 5,000 นะครับ พอมาอัปเดตนี้ episode ที่ 70 part 1 ตัวนี้ก็โดน nerf อีกแล้วนะครับ จาก DPS 5,000 เหลือแค่ 4,000 เท่านั้นนะครับณตอนนี้อ่ะ แต่ในเมื่อเขา nerf ไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา Frost DJ Speakerman เวอร์ชันที่โดน nerf แล้วเนี่ย ไป Solo Nightmare กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Frost DJ Speakerman เวอร์ชันที่โดน nerf DPS เหลือแค่ 4,000 เนี่ย จะยังสามารถ Solo Nightmare ผ่านได้อยู่หรือเปล่า โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราตัดไปในเกมกันเลยนะครับ ตัดมาอยู่กันในด่านลูกรักนะครับ Toilet HQ นั่นเอง อันดับแรกเลือก Nightmare ไปเลยสำหรับเซตที่ผมจะใช้นะครับ จะใช้เพียงแค่ Frost DJ Speakerman แล้วก็ Santa TV Man นะ คือเซตเนี้ยก่อนโดน nerf ก็ใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็มันประหยัดทรัพยากรด้วย โอเค เกมเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยววางตัวเงินไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมอน wave แรกผมจะปล่อยให้มันเข้าฐานไปเลยนะครับ เน้นฟาร์มเงินไว้ก่อน เพราะว่า Nightmare เนี่ยบอสมาไวนะครับ เราต้องแบบมีเงินไว้เยอะนะ พอผมวางตัวเงินครบ 3 ตัวแล้วผมว่าเดี๋ยวผมจะวาง Frost DJ ก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะไม่ปล่อยให้หลุดแล้วนะ เพราะว่าถ้าปล่อยหลุดไปเนี่ยเสียหายเยอะนะครับ วางไป พอวางแล้วก็มาอัพตัวเงินแล้วกัน เอาสักเลเวล2ให้หมดนะครับ โอเค ตอนนี้เลเวล2หมดแล้วนะครับ อัพ DJ แล้วกันอะอัพไป โอเค ตอนนี้ wave 6แล้วนะผู้ชม บอส Toilet ออกมาแล้วนะครับนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะอัพตัวเงินให้เลเวล3สัก 2 ตัวแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ทีนี้ผมจะกลับมาอัพเจ้า DJ นะครับให้เลเวล3เช่นกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเลเวล2เนี่ยน่าจะยืนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าบอส Toilet กับ Mutant เนี่ยเลือดเยอะมาก skip หน่อย อัพไป โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาอัพตัวเงินต่อเลยแล้วกัน ตัวนี้ค้างเลเวล2นานละ อัพไป อัพเลเวล4สักตัวหนึ่งแล้วก็รออัพ DJ เป็นเลเวล4นะครับ ตัวเงินเราอัพเลเวล4แค่ตัวเดียวก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อัพ DJ เนี่ยเราจะเคลียร์ตัวนี้ไม่ทันนะครับ Jetpack Police เนี่ย อัพไป โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะอัพตัวเงินยาวๆแล้วคือผมจะอัพตัวเงินให้เลเวล5ให้หมดเลยนะครับ DJ เลเวล4ยืนค้ำสบายๆนะ อัพตัวเงินไปยาวๆจังหวะนี้ ตอนนี้เลเวล5หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ DJ ให้ตันเลยนะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิด wave 13เนี่ยจะมีตัวเลือดเยอะมานะครับ น่าจะเป็น Mutant 2.0 ป่ะ แล้วก็Multi Cloud Toilet นะครับ 2 ตัวนั้นเนี่ยคือเลือด 70,000 80,000 เลย เราต้องรีบอัพนะครับ เพราะว่า DPS เนี่ยมันจะไม่พอเอานะ อัพไป โอเค เท่านี้ก็น่าจะชิวๆแล้วนะครับ พอผมอัพ DJ เลเวล5แล้วเนี่ย ผมจะอัพตัวเงินให้เลเวล7ให้หมดเลยนะเดี๋ยวอัพกันเลยนะครับ ดีเจอันนี้ขนาดเป็นเวอร์ชั่นที่โดน nerf นี่ผมว่าก็ยังโหดนะ คือยังยืนต้นเกมได้ดีอยู่นะสำหรับตัวนี้โอ้โหผมไม่รู้ว่าจะโดน nerf อีกหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้ ถ้าโดน nerf อีกผมว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมีความแค้นส่วนตัวกันแล้วนะผู้สร้างกับดีเจเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะครับอันนี้หยอกเล่นหยอกเล่นนะตอนนี้ผมอัพตัวเงินเลเวล7หมดแล้วนะครับคือผมคิดว่า DJ เนี่ยมันไม่ได้ใช้ค่าอัพอะไรเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเราจะอัพแค่เลเวล7พอนะครับ อัพตันผมมองว่ามันไม่คุ้มแล้วอะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะสแปม DJ รัวๆเลยนะยาวๆเลยจังหวะนี้ ตอนนี้ 25 wave แล้วนะครับ เราเดินทางมาครึ่งทางแล้วนะ ก็ยังชิวๆอยู่นะครับ ยังไม่มีมอนตัวไหนหลุดไปลึกมาก ส่วนใหญ่ก็จะตายบริเวณนี้ ไม่แน่ก็บริเวณนี้ตลอดนะครับ ถ้าเลือดเยอะหน่อย ชิวๆนะครับ ณ ตอนนี้ แต่ wave หลังๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ชิวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่าโดน nerf หนักอยู่นะครับ อันนี้เปรียบเทียบกับตอนที่มัน DPS 7,000 นะ คือถ้าตอนที่เขาเนี่ย DPS ยัง 7,000 อยู่เนี่ย คือชิวๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย DPS เหลือแค่ 4,000 เท่านั้น คือสมมุติถ้าอัปเดตหน้าเนี่ยเขา nerf อีก DPS เหลือ 3,000 นี่ขำแห้งเลยนะ <laughs> พูดทีไรเป็นลางตลอดนะครับ ไม่พูดดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็สแปม DJ มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็วางไปหลายตัวอยู่นะครับ ถึง 10 ตัวยังเนี่ย ถึงแล้วนะ 10 ตัวพอดีนะครับ โอเค วางต่อเลย คุณผู้ชมตอนนี้ผมวาง DJ ต่อไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ครบ 15 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวประมาณเวฟ 33 34 อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะขายตัวเงินแล้วนะครับ แล้วก็เอามาวาง DJ ให้หมดเลย เดี๋ยวรอเวฟประมาณ 33 34 ก่อนนะครับ ค่อยขาย กลัวเงินไม่พอ <laughs> เวฟ 33 แล้วนะครับ ขายไป แล้วก็นำมาวาง DJ นะครับ เดี๋ยวผมจะวางข้างหน้าเพิ่ม 2 ตัว ตัวที่2เอา วางไม่ติด ติดละ แล้วก็จะมาวางตรงนี้ตัวหนึ่ง วางไป ตอนนี้เราวางครบ 15 ตัวแล้วนะครับ ที่เหลือก็รอเวฟท้ายๆนะ คือผมไม่การันตีนะว่ามันจะชนะ 100% นะครับ เพราะว่าบางตาผมเล่นไปเนี่ยก็มีมอนหลุดไปข้างหลังนะครับ คือเราต้องขาย DJ ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็เอาไปวางข้างหลังแทนนั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้มอนเนี่ยมันหลุดแบบ น้อยลงนะครับ ผมแนะนำนะให้เอาหมอมานะครับ ตัวที่แนะนำเลยเนี่ยคือ Speaker Repair Drone นะครับ เนี่ยเอามาตัวนึงแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่วางบริเวณเนี้ยเนี่ยตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ย คือวางตัวเดียวคือจบเลยนะ ตัวนั้นคือฮิวทั่วเลยนะ เดินไปฮิวแบบทั่วๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้โอกาสที่มอนหลุดเนี่ยน้อยลงนะครับ มันอาจจะมีหลุดไปบ้างแหละ แต่ว่ามันจะหลุดน้อยลงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครมีตัวฮิวก็แนะนำให้เอามาแล้วกัน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้นะครับ จะพยายามประหยัดทรัพยากรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่า คือผมก็ลุ้นนะ มีลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าคงชนะแหละ ตอนนี้ wave ที่ 44 แล้วนะครับ ตัว stun เนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยนะ เนี่ยบางตัวก็หลับแล้วไม่ตื่นเลยนะครับ เนี่ยโดน stun รัวมาก คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเอาพวกแบบ speaker repair drone หรือ repair drone ธรรมดามาเนี่ย คือมันจะช่วยได้เยอะมากนะครับ คือมันจะช่วยแก้ stun ได้แบบดีมากๆอ่ะ ดูดิ โอ้โห หลับเป็นแถบเลยตรงนี้ อันนี้โดนพิษอีก <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ย้ำอีกรอบ ถ้าอยากให้มันชิวๆจริงๆเนี่ย แนะนำว่าให้เอาหมอมานะ ประมาณนั้นนะครับ นี่ หลังจากที่ wave ประมาณ 46 ขึ้นไปเนี่ย คือตัว stun จะมารัวมากนะครับ เนี่ยมาเป็นกองทัพเลยเนี่ย อันนี้คือแบบ stun ได้หมดเลยนะครับ ตัวพวกนี้ <laughs> ตอนนี้เราเดินทางมา wave ที่ 48 แบบรวดเร็วนะครับ นี่เริ่มมีมอนหลุดมานะ เนี่ยไอ้บอส Toilet 4.0 นี่คือผมเกลียดมากนะ เพราะว่ามันค่อนข้างไวนะครับตัวนี้ แล้วก็เลือดมันเยอะด้วย โหดู stun คุณผู้ชม หลับเป็นแถบเลยคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้คือหลับเป็นแถบเลยนะครับ stun รัวมาก วิจะหลับทุกตัวไม่ได้นะเฮ้ย อันนี้หลุดมาแล้วนะครับ เลือด 500,000 น่าจะเคลียร์ทันอยู่นะผมว่า แต่ว่า stun รัวมาก เนี่ยคือแบบแนวหน้าเราคือแบบหลับรัวๆเลยอะหลับแบบไม่ตื่นเลยเนี่ยอันนี้ ตื่นแล้วนะครับอ้าวหลับใหม่อีก <laughs> โอ้ยให้ทำ damage หน่อยก็ได้ มันหลุดมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะขายตัวข้างหน้าแล้วก็เอาไปวางข้างหลังนะ หลุดไหมเอ่ย อันนี้ผมว่าหลุดแน่เลยเนี่ย หลุดไหมเอ่ย เลือดเหลือเท่าไหร่ 300,000 200,000 ผมว่าหลุดนะอันนี้ อุ้ยไม่หลุดได้อยู่ แล้วคุณปู่อ่ะ คุณปู่จะหลุดไหม คุณปู่เลือดเหลือ1 ล้านเลยนะ โอเค ตอนนี้เริ่มคุมสถานการณ์ได้นะครับ เดี๋ยวผมรอ ใจแอนสมูทเนี่ยเดินมาประมาณตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะขายดีเจตรงนี้ออกนะครับ ขายเลยดีไหม ขายเลยดีกว่านะครับ ขายให้หมดเลยนะ 4 ตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ เอาไปวางข้างหลังแทนนะ นี่เอามาวางตรงนี้นะครับ วางไป 4 ตัวนะครับ วางไปให้หมดเลย นี่อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับ ด้วยความที่เขาโดน nerf ด้วยนะ ก็ลำบากแบบนี้ก็ปกตินะครับ หวังว่าอนาคตเนี่ยเขาจะไม่ nerf แล้วนะ ถ้า nerf อีกก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะครับ คือผมว่าน่าจะมีปัญหาส่วนตัวกับดีเจละ ผู้สร้าง <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็น่าจะชนะแล้วผมว่าชนะแหละคุณผู้ชม เอาชัวร์หน่อย เอาชัวร์หน่อย ขายมีสักตัวแล้วกัน วางตรงนี้เลย นี่ จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยผมกะจะมาเล่นแบบชิวๆนะครับแต่ก็ไม่พ้นการสอนอยู่ดีคือแบบทำบ่อยจนแบบว่ามันชินแล้วนะครับก็เลยแบบสอนติดไปเลยละกันว่าต้องวางอะไรยังไงนะครับลองเอาไปทำตามกันดูนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขออนุญาตย้ำอีกรอบนะถ้าอยากให้มันสบายขึ้นนะผมแนะนำว่าให้เอา Speaker Repair Drone มานะครับถ้าเกิดว่าเอาตัวนั้นมาเนี่ยเอามาแก้ stun เนี่ยจะทำให้เล่นง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับโอกาสที่มอนจะหลุดไปเนี่ยก็จะน้อยลงก็ใครมีก็หยิบมานะครับเพราะว่ายังไงสล็อตก็เหลืออยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเช่นเคยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม